けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม BLEACH ชีวิตนิรันดร์นะฮะ กับตัวละครใหม่ที่เข้ามานั่นก็คือนอยโทร่านะฮะ อ่า ผมไม่รู้จักตัวนี้นะ <laughs> ไม่ค่อยได้ดู BLEACH เท่าไหร่ แต่ว่าเราเตรียมมาตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชร ก็จะสุ่มเอาแค่การันตีเนาะ สองดาว อ่ะ จัดไปฮะ ปึ๊บ ปึ้ง โอเค มาครับ อัญเชิญแบบ สิบ ครั้งไปเลย ก็ถ้าการันตีนั่นก็เราก็ลุ้นตัวอื่นไปด้วยนะอ่าได้มาห้าเศษแล้ว
ち外したか。頭ぶち抜くつもりだったのによ。
ไปครับ ไปต่อ ทุกครั้งมันก็จะได้ห้าเศษนะฮะก็จะเป็นสิบเศษตอนนี้
戦士、命乞いをするものじゃない。
อ่ะ แลกเปลี่ยน เอาหยกเริ่มใช้หยกแล้วฮะ ปึ๊บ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  สิบห้าเศษมาฮะ
ルリイロクジャク。
โอ้โห อยากได้ตัวอื่นด้วยนะเนี่ย ตัวอื่นจะโผล่ไหมเนาะ ยี่สิบเศษ
銀嶺小雀。
โอเค เอส อาร์ มานะ อยากได้ SSR นะ ปึ๊บ <laughs> ได้รูปีอีกแล้ว
くびれ。
ฟิง โอ้โห รูปีนี่
覚悟を決めたか、
ได้บ่อยมาก
イチゴ。
โอเค เดี๋ยวมารับของก่อน เผื่อจะได้เลย สองเศษ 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 ตอนนี้มี สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด อัญเชิญได้ยัง เหมือนจะยัง ใช่ไหม เฮ้ย หรือว่าได้แล้ว ตัวละคร ปึ๊บ
ずいぶん余裕じゃねえかよ。
โอเค เราอัญเชิญได้แล้วนะฮะ ป้าบ
冗談に付き合う気はねえ。
มาฮะนอยโทล่า ไม่รู้ว่ามันดีไหมนะฮะ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ว่าควรปั้นดีไหม อันนี้เดี๋ยวปั้นไปนิดหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ อัปเกรด เกรด อัพ อัพกันไป เลเวล ปึ๊บ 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 เอาสักหกสิบก่อน สายฟรีอย่างเราฮะ นี่ฮะ หยกเหลือประมาณ เจ็ดพัน นะฮะ แล้วก็ใช้ไปไม่กี่หยกเองนะฮะ สบายสบาย สไตล์สายฟรี เล่นแบบไม่เครียดฮะ ไม่ต้องแข่งกับใครเลย แข่งกับตัวเองเนี่ยแหละฮะ ว่าจะผ่านด่านไปถึงด่านไหนนะฮะ โอเค มาเราอัพพลังกันต่อ ไปฮะ ได้ไหม โอเค นี่อีกอันหนึ่ง เนี่ยทุกวันนี้ก็ทำอยู่แค่นี้ฮะ โอเค ได้แค่นี้นะ โซ่ต่อสู้ใส่อะไรดีฮะ พรสวรรค์อันนี้อัพได้นิดหน่อย โอเค มา เราเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน มาดู skill มันดีกว่า skill มันทำอะไรได้บ้างนะ ปึ๊บ กากบาทสร้าง damage ยิง เอช พี ต่ำ damage ยิงสูง อะไรวะเนี่ย <laughs> damage skill หกร้อย เอ้ย ไม่ใช่ หกร้อย ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Full Attack ก็เป็นเมื่อ เอช พี สูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของตัวเองสร้าง damage ใส่ศัตรูแถวหน้า สร้าง damage เพิ่มเติม เป้าหมายโจมตีเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด หลังปลุกตื่น อ๋อ นี่มันเป็นตัวแท้งเหรอเนี่ย มีโอกาสทำให้เป้าหมายโจมตีติดอัมพาตหนึ่งรอบ อัมพาตคือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ อ๋อ นี่ตัวแท้งเหรอเนี่ย แล้วก็แลกเลือดนะ อ๋อ งั้นก็ต้องเน้น เอช พี นะ นี่ไง อัปเกรดเป็น เอช พี ระดับสูง แล้วก็สู้จนตายนะ เมื่อสี่ดาว แถวหน้าฝ่ายพันธมิตรลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นเมื่อได้รับ damage ถึงตายครั้งแรก สู้จนตายให้ตัวเองหนึ่งรอบ คุ้มกัน damage ไม่สามารถฟื้นฟู เอช พี สร้าง damage เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสิ้นสุดรอบฟื้นฟูตัวเอง ห้าร้อย fury หากสังหารตัวละครใดได้ สถานะสู้จนตายจะปลดสถานะสู้จนตายฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด และฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟู ไอ้ ห้าร้อย fury อ้อ มันเป็นตัวแท้งดีๆตัวหนึ่งใช่ไหม อ่า สถานะอัมพาตด้วย เออ ก็น่าเอาเข้าทีมอยู่นะ ทีมพี่เล่นเป็นสถานะอยู่นะ อ่ะ เราเอา เราเข้า arena หน่อยดีกว่า จัดแนวรบให้มันเปิดตัวแรกเลย อยู่ไหน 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 น่าจะเป็นกรอบนี้ อยู่ไหนเอ่ย นี่ โห ตัวมันเคียวสี่ สี่แขน เคียวสี่อัน เออ เดี๋ยวไปลองดูหน่อยดีกว่า ไป ต่อสู้ให้มัน อ้าว เดี๋ยว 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 ทำไม เออ เอาใหม่ เมื่อกี้มันเป็นแนวป้องกันใช่ไหม เอาใหม่ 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 จัดแนวรบ แนวจู่โจมสิ เออ แนวจู่โจมมันน้อยโทล่าเข้าไป ปึ๊บ โอเค มา ลองสู้ โห เคียวเบลเลอร์เลย มานอยโทร่าเปิดก่อนเลย ดูความอลังของ skill Full Attack ปับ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  เฮ้ย สุดยอด แต่ไม่ติดอัมพาตนะ เพราะว่าไม่ใช่สี่ดาว อ๋อ แปลว่ามันต้องสี่ดาวนะ
染めの舞。
มันต้องสี่ดาว แหม่ ทำสี่ดาวไม่ได้นะสิ หยกไม่พอ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็รับของ แล้วก็อย่าลืมไปรับหยกคืนนะฮะ นี่ใช้ใช้หยกไปก็รับคืนนี่ นี่เพชรไอ้หยกก็กลับมาคืนมาแล้ว เป็น แปดพัน นะ อ่า ก็จะประมาณนี้ สายฟรีนะฮะ ดองกันไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าตัวเมตาจะมานะฮะ ดูความน่าเกลียดน่ากลัวของมันหน่อย เฮ้ย น่าเกลียดที่สุด กลับเป็นโทชิโร่เหมือนเดิมดีกว่า ในเรื่องน่าจะเป็นตัวร้ายใช่ไหม เออ ไปละ มาแค่มาสุ่มให้ดูเฉยๆเนาะ ก็ถ้าใครอยากดู BLEACH อีก ผมไม่รู้จริงๆว่าต้องทำคอนเทนต์อะไรนะ นอกจากดองตั๋วเพื่อมาสุ่มตัวแปลกๆ ตัวใหม่ที่เข้ามาประจำสัปดาห์เนาะ ก็ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ขอบคุณสำหรับ สี่พัน ซับด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ